คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอิงกายซบลงตักนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆคนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่
ลูกหยิบหนังสือให้พ่อหน่อยสิ
ค่ะแป๊บนึงนะเธอหยิบให้พ่อหน่อยสิ
เธอก็หยิบเองสิ รู้ไหมว่าเนี่ยฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้จะไปไหนอีกล่ะ
ธุระนิดหน่อยนะคะพ่อ
ก็ช่วยให้หน่อยครับพ่อ
เออเมื่อวานเพื่อนพ่อโทรมา บอกว่าเขาจะรับสมัครพนักงานใหม่พ่อคิดว่าน่าสนใจดีนะ
วันอื่นเถอะค่ะพ่อวันนี้หนูมีธุระ
ใช่อ่ะพ่อ วันนี้ด้วยธุระสำคัญน่ะ
อะไรเหรอที่ว่าสำคัญเนี่ย
ธุระก็คือธุระไงล่ะคะพ่อ
เออพ่อ เดี๋ยวบ่ายโอนตังค์ให้ผมไปนะ
แล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะ
ใช่ส่วนตัวพ่อ พ่อไม่เกี่ยวหรอก เอองั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ไปก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวอย่าลืมไปติดต่องานนะ
ฮัลโหล เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะชั่วโมงนึงเหรอ โหนานจังว่ะ
ขอโทษทีพอดีฉันยุ่งนิดหน่อย
จ้าจ้าแม่คนสวยตัวเองนักงานแท้ๆสายซะเองนะ
อ้าวแล้วที่นัดมาเนี่ยจะไปไหนกันล่ะ
อยากรู้เหรอ
ใช่อยากรู้สิ
แล้วเธอมีตังค์หรือเปล่าล่ะ
ตังค์เหรอมีอยู่แล้ว
งั้นหนี้เก่าอย่าลืมคืนฉันนะ
เออ
งั้นไปกันเลย
บ้า
เสื้อตัวนี้สวยอ่ะ
จะซื้อเหรอมันแพงนะ
โอ้ยราคาแค่นี้เองใช่ไหม
แค่นี้เอง
ค่ะ
มันก็โอเคนะ
จะมาซื้อแล้วกัน ไปดูเสื้อร้านก่อนละกัน
อืม
อืม
กลับมาแล้วค่ะพ่อ
อืมกลับมาแล้วเหรอเออคืนนี้พ่อมีงาน แล้วงานที่พ่อให้ลูกติดต่อน่ะเป็นยังไงบ้าง
งานงานอะไรอะพ่อ
เออก็
อ๋อ นึกออกแล้วงานที่พ่อให้ติดต่อกับเพื่อนพ่อใช่ปะ
อืมใช่แล้วไปติดต่อมาหรือยังล่ะ
ยังเลยพ่อพอดีเมื่อเช้ายุ่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะมีงานกับเขาสักทีละเนี่ย
โอ้ยงานหาเมื่อไหร่ก็ได้หนูขึ้นห้องแล้ว
เหนื่อยแล้วพ่อ
อืม อืม เฮ้ย <coughs> ฮัลโหล <coughs> อ่ะว่าไง อืมฮะ วันนี้เลย อืมได้ได้ <coughs> เอาใคร
หนูเองค่ะพ่อ
มีอะไรล่ะ
วันนี้พ่อว่างไหมคะ หนูจะให้พ่อทำธุระให้หน่อยอะค่ะ
โทษทีนะลูก <coughs> วันนี้พ่อไม่ว่างเลย
อืมงั้นวันอื่นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
ช่วงนี้ใช้เงินอย่างประหยัดหน่อยนะ รู้ไหมว่าตอนนี้บ้านเราเสียเงินไปมากแค่ไหนแล้วกับของที่ลูกซื้อมาน่ะ
ก็ไม่เสียหายตรงไหนนี่คะ บริษัทที่พ่อทำงานอยู่ก็ดีไม่ใช่เหรอคะ
แต่หนูก็ควรใช้เงินอย่างประหยัดนะ พ่อเห็นหนูซื้อของไปทีไรก็ไม่รู้สึกพอใจกับมันสักที
ก็หนูชอบนี่คะ
พ่อรู้ แต่หนูก็ควรภูมิใจในสิ่งที่หนูมีนะ
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ เป็นไรไหมคะพ่อ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยพ่อเนี่ยรู้เปล่าที่บริษัทเขาอะโทรมาหลายรอบแล้วนะ โทรมาหลายเมื่อไหร่พ่อจะหายเนี่ยผมอะไปไหนไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็คงหายแล้วล่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงนะ
ฮัลโหล อ๋อ ครับครับ ขอโทษจริงๆครับ ไม่สบายครับ อืม แต่ ผมยังไหวนะครับ อย่า ไม่ครับไม่ครับ ยังไหวอยู่ครับ ขอร้องแล้วครับให้โอกาสผมเถอะครับ แต่ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน คุณ
มีอะไรเหรอคะ
ก็ ทางบริษัทเขา เอาพ่อออกแล้วอ่ะ
พ่องั้นแสดงว่าเราหาเงินไม่ได้แล้วสิ
ใช่
แล้วบัญชีพ่อล่ะคะ
ก็ ตังค์พ่อก็หมดไปกับของที่ลูกซื้อมาทั้งหมดแล้ว
แล้วงั้นเราจะทำยังไงดีคะ
พ่อคิดว่า เราควรต้องขายสิ่งของพวกนี้ออกไปแล้ว ต้องเอาไปขายให้หมดอะลูกเพื่อใช้หนี้
ไม่ พ่อไม่ผมตัดสินใจแล้วเดี๋ยวผมจะทำงานเลี้ยงครอบครัวเอง
อยู่บ้านเป็นไงบ้างคะพ่อ
อืมก็ดีนะ วันนี้พ่อทำกับข้าวให้ลูกๆทุกคนด้วยนะ
โหจริงเหรอพ่อดูน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
น่ากินแน่ๆ
อืมใช่เออแล้ววันนี้ไปทำงานเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็สนุกดีค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีเงินไม่มาก แต่ก็มีความสุขดี
อืม
ใช่ครับพ่อช่วงเวลาตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดแล้วล่ะ
อืมเนี่ยแหละนะ ชีวิตคนเรา ไม่จำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายล้นฟ้า หรือว่าไม่จำเป็นต้องหล่อ ไม่ต้องสวย เพียงแค่เราพอใจในสิ่งที่เรามี พอใจกับสิ่งที่เราทำ พอดี แค่นี้แหละ ชีวิตคนเราก็มีความสุขแล้ว กินข้าวกันดีกว่าลูก
ไปพ่อ
ได้ค่ะ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.